ไว้ไหมก็
น้องใหม่สองมัดสองมัด20,000มัดบ้าไงมันไงมันลาเลยราคามันก็เลยซื้อ แต่เก้าสู ราคาแบบแพงๆนะ
เบิ่งแต่เปื้อมันเขาเรียกมันดับ
นั้นมัน ท่านนั่นเลิกกับโต้โต้เอาท่านมันขายสามารถก็ห้า
มันก็เจียวเจียวอ่อน
มันก็เยอะขายอยู่นะ
มันยังเสาอยู่
หลายบ่รู้ไหมมันนะ
ที่เขามัด
หาเนาะเนาะ สุดท้าย
เจียวหนังดินมาเจียว
จะเอาสารให้มาปลูก เอาสารเนี่ย
สร้างกู นั่งลงมัน โอ้โห เอามาเล่นอยู่เนาะน้องไหม เออเก็บมา
เอามาเท่าละน้อยเห็นเราจะไปเอาอีกล่ะ
สูงน้อยได้ที่น้อย
ขายคือใช่ไหม
เออเอามาอีกดู เอานี่ ขนมหอม อยู่กันนะ มาตอนนี้
เดี๋ยวเราบอกเจ้านะ
นี่แล้วนะป้ายาต้องมีท่านเนี่ยกาวมัน เอาใช้เล่นกันมากมาเลยเนี่ย
มาว่านนี้
ผู้นี้ยังเข้ายา
เออเอาคอยให้เต็มถือขึ้นมาขอคอยซื้อ หาข่าวประกาศหมดคนแล้วอย่างลงไปแล้ว
อีจานนะว่ามาจากพ่อไม่พ่อเอกสารกะว่าพ่อสองหน่วยกับพ่อห้า
เออ
เอกสารที่พ่อพ่อคนนั้นแบบ
เอกสารที่พ่อกับหมูไม่อีกแหละนะ
ไปให้มา หวาน
บ้านตาลิ้วแล้ว
มันทัน40
ไปจังแพงกันหน่อยได้ส้มหาส้ม รับตาเลย ไข่ฮะ
ลงกินมาอันนี้เป็นไง
ไข่ยาไข่ จะพูดโลก
อ้าวส้มบอซาซาเทวัน
จะพูดโลก
เมื่อกี้มาอันนี้เด้อมันหวาน
เซอรี่เหรอ
ง่ายเป็นเดี๋ยว
ล่า นี่แม่จะให้ไอ้เพอ โอ้ยเจลี่นะ แวบแวบแวบอยู่เมียเราบ้ามหาเจลี่เจลี่ยังมาขอให้ เจ
โน่ โน่ มีแซ่บบ่ ไปกาจะได้จะแห้ง เอี่ยว จับอะไรจับมันจับ แห้งมันบ่ยาวที่หมูตุ้นเด้อถึงวันนี้ไหม นี่เด้อ หอมประตูมันเอาเด้อ
ก็ ช่างเคยละ เนื้อ
สื่อน้อยได้เลยนะ
นมเห็นห้าม
มึงจับน้องไม่ยำลงขอไปกล้องก่อน
แล้วนะ
มึงงง
เกมเสือนี่ อีนางนะจะกินมาเค็มนะเฮามื้อนี้
พี่โต๊ะยังปลาน้อยนึง ยังนึ่งกินได้
แกงกระเซนแซ่บ
โอเคมันยังมีนี่
แกงน้ำมันกระเซน แกงง่ายโดนแซ่บๆมีกระปูแดงพร้อมสื่อกัน
นี่คือ
ปูแดงแซ่บๆหลังปูแดง
แดงคือมันหอม
ที่ดิน
แกงหน่อไม้ใส่กะปูแดง
ไว้ใช้ได้จุดข้าวนะชีวิตอี
เข้าคือจังหลายใช่ไหม